สวัสดีทุกคนนะครับ หายหน้าหายตากันไปนานเลยในคลิปนี้นะครับ ผมจะมาพูดถึง เจ้าตัว Leaflet นะครับที่เป็น Solo R5 โดยล่าสุดที่เขาปรับมาเนี่ยจะมี monster ตัวหนึ่งนะครับที่สามารถใช้แทนแล้วทำให้ ที่เห็นเขาบอกว่ามันทำให้การลง Solo R5 ได้ดีขึ้นนะครับ ตัวนั้นคือเจ้าอนุบิดธาตุลมตัวนี้นั่นเองเนาะ เดี๋ยวผมลองใช้งานดูแล้ว ก็ โอเคดีนะ แต่เดี๋ยวผมจะมาพูดถึงประสบการณ์ที่เจอกับเจ้าทีมนี้นะครับ ก่อนหน้านี้เนี่ยจะใช้เป็นเจ้าตัวนี้นะครับ ไม่ก็ หมีธาตุน้ำคุณสามารถเลือกใช้ตัวไหนก็ได้เช่นกันตัวเรา3ทีมประมาณนี้แล้วถ้าเกิดว่าลองลงเดี๋ยวลองลงให้ดูว่าจะเกิดอะไร ส่วนมากทีมนี้เนี่ยก็ผ่านได้แหละนะ แต่ก็จะมีโอกาสตายได้ นี่เลยนะครับ บาเลวิกจะใช้ skill แล้วนะ นี่ครับ ก็จะประมาณนี้บาเลวิกจะได้ใช้ skill เร็วมาก จำไว้นะ ประมาณนี้ประมาณนี้ อันนี้คือทีมเก่านั่นเอง ผมคิดว่าผ่านแหละ ชึบ ก็คือผ่านได้นะครับ ปัญหาของทีมนี้คืออะไรใช่ไหมครับ จากที่ผมลองสังเกตดูนะครับ ทีมนี้เนี่ยโอกาสที่จะแพ้เนี่ยมีอยู่หลายกรณีด้วยกัน แต่ที่ผมเห็นว่ามันเป็นปัญหาที่สุดเลย ก็คือการที่ monster ฝั่งตรงกลางของผมนะ มันแบบว่า ไม่ใช้ skill ครับ ก็คือเจ้าฟลานกับเจ้า agent ลม agent ไฟเนี่ยมันไม่ใช้ skill ไม่ใช้ skill นี่แบบเวอร์มากเลยนะ คือแบบ3 turn 4 turn ก็ใช้ skill 1อยู่อย่างนั้น ทำให้ทีมเนี้ยก็จะตายได้นะครับ นี่คือเป็นกรณีแบบปกติที่ถ้าเกิดว่า monster ออก skill อย่างเงี้ยเนี่ยโอกาสชนะก็ค่อนข้างที่จะสูงมากนั่นเองประมาณนี้เนาะเดี๋ยวจำไว้นะว่า skill มันเป็นประมาณนี้แล้วเดี๋ยวลองดูผมจะเปลี่ยนจากเจ้ายักษ์ไฟเป็นอนุบิดลม มาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับ เปลี่ยนยักษ์ไฟเป็นอนุบิดลมที่ผมปั่นเอาไว้ อนุบิดลม อยู่ใสบอละคือ ปั้นไว้5ดาวนี่ไง เดี๋ยวลองเข้าไปดูกันเดี๋ยวอธิบายกันในคลิปใน dungeon กันเลย ปึ๊บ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 อันดับแรกนะครับ เจ้าอนุบิดลมก็จะตายก่อนแต่ทีนี้เนี่ย คุณเห็นไหมนี่มันจะนานมากนะครับ ถ้าเป็นปกติเนี่ยอนุบิดไอ้เจ้าบาเลวิกของเราจะได้ใช้ skill แล้วนะเนี่ย โอ้โห ตานี้คือเนี่ยนี่คือก็จะเป็นปัญหานะว่าเจ้าบาเลวิกเนี่ยมันจะได้ใช้ skill ช้าแล้วดูดิเหมือนเมื่อกี้เหมือนใช้ skill ไม่คุ้มเลยนะเหมือนไม่ได้ <laughs> แต่ข้อดีของมันก็คือในกรณีที่เพื่อนของเรา ทำ damage ไม่ทันเนี่ย เจ้าอนุบิดลมก็จะเป็นตัวช่วยชั้นดีเลยนะครับทำให้บาเลวิกของเราใช้ skill ได้ช้านั่นทำให้โอกาสในการผ่านก็จะเพิ่มขึ้นนั่นเอง พอ get ปะ คือด้วยความที่อนุบิดลมของเราเนี่ยมันช้าไง มันทำให้ทีมของเราได้ใช้ skill กันไวขึ้นนะครับคือ มีเวลาในการทำ damage ได้นานขึ้นนั่นเอง มันก็ส่งผลให้เรามีโอกาสผ่านเยอะขึ้นนะครับ มีสิ่งหนึ่งที่ผมทำเพิ่มเติมขึ้นมาอีกนะครับเจ้าอนุบิดลมนี่ผมทำอนุบิดลมให้มันแบบมี damage ด้วยนะครับเพราะผมเล็งเห็นว่าอนุบิดลมเนี่ยมันตายแล้วมันเกิดมาแล้วมันได้ใช้ skill ตีทันทีเลยเพราะงั้นการที่เราจะไม่ให้มันเสียเปล่าเนี่ยผมว่าทำรู damage ไว้ให้สักหน่อยก็ไม่เสียหายนะ แต่ว่าก็ต้องระวังไม่ให้เลือดเยอะเกินไปนะครับ เนี่ยอย่างผมคิดว่าคง6ดาวไม่ได้นะครับเพราะถ้าเกิดขึ้น6ดาวเนี่ยเลือดจะเยอะเกินไปนะนี่คือ5ดาวนี่ก็ปิ่มๆแล้วนะฮะผมทำรูนนานมากนะกว่าจะลดเลือดให้มันพอให้มันตายไม่ <laughs> ให้มันโดน skill ไม่ตายได้นะฮะ เดี๋ยวลองดูกันอีกสักเกม เดี๋ยวลองดู damage เจ้าอนุบิดลม stat ประมาณนี้จะแรงประมาณไหนนะฮะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ก็ไม่มีเกราะแตกนะครับแต่ข้อดีของอนุบิดลมอีกอย่างนะครับนั่นก็คือเนี่ยมันจะมี buff เราจะได้ buff branding รัวๆชัวร์ๆนะครับ ให้ 43,000 เลยนะบาเลวิกอ่ะคือปกติแล้วเนี่ยบาเลวิกเนี่ย ดอกสุดท้ายมันจะแค่ 30,000 กว่าๆเท่านั้นนะแต่ถ้ามี buff ไอ้เจ้า branding บนหัวเนี่ยทำให้ damage build ขึ้นมาเป็น 43,000 เลยซึ่งทำให้มันแรงขึ้นมากๆ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเนี่ยโอ้โหถ้าเกิดว่าได้ตอน phase 2เนี่ยคือก็จะแรงมากๆนะครับโอกาสผ่านก็จะสูงขึ้นเช่นกัน ก็ประมาณนี้นะคือการที่เจ้าอนุบิดลมเนี่ย มันทำให้ทีมผมก็มองว่ามันก็ ทำให้ชัวร์ขึ้นแต่ผมก็เคยตายอยู่นะ แต่ผมไม่ได้ดูละเอียดไม่รู้ว่าตายเพราะอะไรแต่ก็ให้เดานะก็คงจะ ออก skill มั่วละมั้งไอ้พวกนี้น่าจะออก skill โง่แบบว่าตายแบบ โง่แบบขั้นสุดอะคือมัน 3-4 turn ใช้ skill 1กันรัวๆนะครับเจ้าตัว sup 2ตัวด้านหน้าเนี่ยก็จะทำให้ทีมตัวนี้ตายได้ตัวนี้ตายได้ ก็อาจจะทำให้แพ้ได้นั่นเองนะครับ แต่ว่าทางแก้ของมันก็คือทำ rune ให้แม้ว่าทีมของเราใช้ skill โง่ขนาดไหนเราก็จะไม่ตายถ้าเกิดทำ rune ได้ขนาดนั้นก็คงจะชัวร์ขึ้นนั่นเองนะครับ แต่ว่าเจ้าอนุบิสลมเนี่ยก็เป็นตัวนึงเลยที่ทำให้ผ่านได้ง่ายๆได้ชัวร์ขึ้นนั่นเอง โอกาสที่เจ้าบาเลวิกของเราจะทำ damage ไม่ทันเนี่ยก็จะน้อยลงไปนั่นเองเพราะว่าอนุบิสลมมันช่วยเราได้ค่อนข้างที่จะเยอะนะฮะ เนี่ยก็ดูซะว่ามันก็ผ่านได้ดีนะ ซึ่งเวลาในการลงก็ผมว่ามันก็นานขึ้นนะ ก็คือเนี่ย เฉลี่ยอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่เดี๋ยวลองให้ดู 45 39 41 44 ก็เฉลี่ยประมาณ 40 ต้นๆนะครับในขณะที่ทีมที่ใช้ทีมดั้งเดิมที่ใช้เจ้าหมีธาตุน้ำเนี่ยก็จะเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 35 วินะครับเร็วสุดก็ประมาณ 30 ต้นๆนั่นเองนะครับก็ไวขึ้นประมาณ 6-7 วิเนาะแต่ว่าก็ได้ความชัวร์เพิ่มขึ้นมาซึ่งก็ถือว่าดีนะครับใครที่ยังลงแบบไม่ชัวร์การใช้ตัวละครตัวนี้ก็ถือว่าเป็นทางเลือกที่ดีนั่นเอง